โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty นั่นเองนะผมนะโอ้โห คิดถึงบ้านเลยผมไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ Call of มานานแล้วผมนะเดิมทีในช่องผมเนี่ย กะว่าจะลง Call of เป็นหลักด้วยซ้ำนะผมนะใน ช่วงคลิปแรกๆนะผมนะแต่ตอนนี้ ก็กลับมาเล่นนะผมหลังจากที่ผมลบไปนะผมนะเพราะว่าผมกำลังรอเกมใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะผมนะแต่ขี้เกียจรอแล้วนะผมผมกลับมาเล่นแม่งแล้วผมนะนั่นก็คือ Call of Duty นั่นเองผมเอาละเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนนะ มาสิ่งที่เราจะเล่นในวันนี้คือเป็นโหมดกระโดดร่มนะทุกคนนะผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะผมเพราะว่าผมจะจริงจังกลับมาเล่นแล้วนะผมนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าแม่งโอที่สุดละตั้งแต่ผมเล่นมานะผมนะโอเค ผมจะเล่นเป็นบุคคลที่ หนึ่งกันละกันนะผมนะอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอบอทเจอคนหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน อ๋อไหนๆก็เปลี่ยนแล้วผมขอจัดเซตตัวละครหน่อยละกันนะผมนะอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนมีตัวละครอะไรที่ผมได้เล่นบ้างนะผมนะผมก็เลิกเล่นไป เกือบจะห้าหกเดือนแล้วทุกคนนะนานมากๆเลยนะผมนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นด้วยแหละส่วนหนึ่งนะผมนะ แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วทุกคนใครที่อยากดูผมเล่น Call of ก็ ยินดีด้วยครับผมคุณจะได้เห็นผมโชว์ความกากและความเทพในเวลาเดียวกันนะผมนะ แล้วแน่นอนครับผมสิ่งที่เราจะเอาไปนั่นก็คือ อ่ะนี่ละกันโอเคไปกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go ครับผม เราไปกันเป็นตี้นะทุกคนนะโอเค เราให้มันซุ่มหาห้องก่อน อากาศร้อนมากทุกคน ขออภัยเสียงพัดลมด้วย ลมนี่แทบจะไม่เข้าเลยทุกคนนะบ้านผมนะ อากาศก็ร้อนแบตก็ขึ้นขึ้นลดลดอยู่ตรงนี้นะผม มา เรามาเล่น Call of Duty กันดีกว่าไม่ได้นานแล้ว คิดถึงเป็นบ้าเลยนะผมนะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งซะด้วยที่คอฟผมจะโชว์ ตึงยังไงครับเนี่ย ตัวละครที่เราควรจะเอานะผมเป็น ปล่อยหมานะผมนะยิ่งเรามาคนเดียวอย่างนี้ควรจะมีสัตว์เลี้ยงนะผมในการปล่อยนะผมนะ เหมือนว่าจะมีอัปเดตใหม่มาผมนี่เป็นโรงงานนะผมนะ โอ้ยกระตุกทุกคน มันกำลังโหลดอยู่โอเค มาผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ฝีมือผมไม่รู้ว่าจะตึงเหมือนเดิมไหมทุกคน ผมจะเล่นเท่าที่จะ ไหวก็แล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะช่วงรอผมขอปรับหน่อยนะผมรู้สึกว่ากราฟิกมันมันมันเยอะมากไปว่ะ อ่ะตามสุดแต่ปรับสุดอ่ะประมาณนี้ อ่ะ มีเสียงมีดด้วยโอเค อ่ะ ปล่อยเลย
Friendly K nine unit incoming.
โอเค เสียงชัดนะ อ่ะ
Welcome to Battle Royale. The match is about to
โอเคเสียงชัด
Time for the mission.
เฮ้ยผมลืมโหลดล่มมาทุกคน ลืมโหลดที่ดิ่งแล้วก็ล่ม มาทุกคน ผมคนเดียวเหรอเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเนี่ย โอเคมาโซโล่คนเดียวก็ได้วะ ลงเลยครับ ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรเลยนะผมนะ ก็ยังโหลดแผนที่ไม่หมดนะผมถ้าสะดุดกระตุกอะไรก็ขอโทษด้วยกันนะผมนะผมจะทำเป็นคลิปแบบว่าไฮไลท์นิดนึงนะผมมา เราลงกันเลยดีกว่านะผม let's go ตอนนี้ต้องหาปืนก่อนทุกคน โอเคครับผม ปึ๊บสไลด์ รู้สึกว่าสไลด์ไม่ค่อยติดแฮะเป็นไรนะ โอเคครับผมได้ปืนมาละ โอเคปืนนี้ก็น่าสนใจ ผมเพิ่งโหลดมาทุกคนนะผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะทุกคนนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมแบบชินมือมากแต่ตอนนี้คือแบบ แทบจะทำอะไรไม่ได้ทุกคน โอเคผมเล่นสไนนะ มา โอเคทุกคน ผมเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งนะ โอเค มาหาของก่อน เดี๋ยวเราไปบู๊กัน ผมว่าน่าจะเจอคนแล้วก็บอทนะทุกคนนะ ใครที่อยากเล่นกับผมสามารถที่จะอบอกผมได้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับน้องๆด้วย แล้วก็ดิสตอนนี้ผมกำลังแก้นะครับใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วผมนะเดี๋ยวผมจะประกาศเอ่อในกระทู้เร็วๆนี้นะทุกคน ใครที่อยากเข้าดิสผมนะ ทำไมสไลด์ไม่ค่อยติดเลยวะ ปกติมันสไลด์ได้เยอะกว่านี้ทุกคนนะหรือว่าเป็นความรู้สึกผมวะ นะ เดิมทีมันต้องสไลด์ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแหละ แต่นี่มันเหมือนแบบมันแข็งๆกันทุกคนนะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอาจจะโหลดไม่หมดก็ได้ต้องรอให้มันอะไรก่อนทุกคนนะ โอเคเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้โห ไม่โดนเลยเว้ย ผมแม่ง ไม่ได้ปรับ อะไรเยอะทุกคนผมเลยโอ้โหเล่นโคตรกากนะจริง
Friendly K nine unit incoming.
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกมากเลยเป็นไรวะ โอ้โหโชว์ตึง กูจะโชว์กากให้น้องๆดูแล้วเนี่ย ผมผมไม่ค่อยได้เล่นนานทุกคน อุ้ยมีสไลด์ด้วยเอ้าดันโดนระเบิดพอดี ผมมีวิธีทุกคน เอ้าเฮ้ย โอเค ผมไม่ได้เล่นนานทุกคนมันเลยกระตุกแล้วก็สะดุดมากผม โอ้โห มา เอาใหม่ทุกคน
Chip terminal is almost ready.
ผมขอโทษนะที่ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน ผมไม่ได้เล่นนานจริงๆครับ ฝีมือตกไปเยอะเลย เดี๋ยวผมจะพยายามกลับไปเหมือนเดิมทุกคน ผมจะกลับไปเล่นเหมือนตอนนั้นอีกครั้ง ไปครับผม
The safe zone is collapsing.
อากาศร้อนมากทุกคนประเทศไทยร้อนมากตอนนี้ผมเริ่มหายใจไม่ค่อยออกแล้วทุกคน โอ้ยทำไมรู้สึกมันมันไม่ค่อยลื่นเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ ผมขอปรับตั้งค่าไปเลยนะทุกคน ทำไมความรู้สึกผมเหมือนมันไม่ค่อยลื่นเลยวะ อ่ากราฟิกกราฟิกก็ปกตินะทุกคนนะผมก็ปรับเหมือนเดิมนะ การสั่นเวลาไม่ต้อง ผมต้องไปปรับใหม่แล้ว ปรับตั้งค่าใหม่แล้วทุกคน มา โอเค ผมไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเลยทุกคนผมเพิ่งมาก็เล่นเลยนะทุกคนนะ มันก็เลยอาจจะสะดุดเล็กน้อยนะผมนะ แล้วก็ทรัพยากรก็ยังโหลดไม่หมดนะ
Airdrop incoming.
ไหนดูดิ สับสโคป โอเค ยังเหมือนเดิมนะ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะใครที่อยากเล่นคอฟก็ผมก็สามารถที่จะทิ้งชื่อมาได้ผมนะ แล้วก็เข้ามาใน Discord ก็ได้ทุกคน
Airdrop has been delivered.
นะ โอเค ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ยค้างเลยทุกคน ขอโทษครับมันค้างนะ ตอนนี้ผมร้อนมาก โอ้ยจะเอาใกล้ๆพัดลมก็ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันจะเข้าไมค์แล้วทุกคนนะโอ้ยหงุดหงิดเว้ย โอ้โหทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันกระตุกมากเลยทุกคน ทุกคนในคลิปอาจจะไม่กระตุกนะทุกคนนะแต่ว่าในตอนที่ผมเล่นเนี่ย มันกระตุกมากเลย แป๊บนึงนะ ผมก็ปรับ อันนี้ไปแล้วนี่เงาผมไม่ได้ปิดยังวะ เอ่อผมขออนุญาตอ่านนะผมนะ เอ่อ อ๋อฮะอ๋อ เงา เปิด เปิดจำเช็ดคุยอะไรอ่ะ ผมว่าอะไรที่มันควรปิดก็ปิดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อันนี้ก่อนนะทุกคนนะ ขอปรับปุ่มแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครู่ โอเค ผมมาแล้วทุกคน ก็ลองไปปรับมาดูนะ โอ้ย ดีดมากปืนผมเนี่ย โอ้โห โดน ผมแม่งไม่ได้เล่นนานแล้วแม่ง ผมต้อง ผมต้องไป ไปนี่ใหม่ละ ไปฝึกใหม่นะทุกคน โอเค วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว แถวนี้มีรถไหมวะ โอ้แม่ บอทนะทุกคนนะ เราจะหารถจากไหนวะ
Skill chip ready for upgrade. Airdrop incoming.
ผมต้องหารถก่อน
Airdrop has been delivered.
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน โอ้ยเหี้ยเอ้ย แถวนี้ไม่มีรถด้วยทุกคน โอ้วิ่งเอา มา
Airdrop has been delivered.
โอ้ยจะตายแล้ว อ่ะ ไปปรับตั้งค่าเมื่อกี้ โอ้โห แม่ง เศร้าใจ มีเฮลิคอปเตอร์ข้างหน้าผมด้วย ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเปล่า อ๋อ อยู่ข้างบน มาทุกคน ไปขับเฮลิคอปเตอร์กันดีกว่านะครับ ปัญหาคือต้องรีบขึ้น ไป โอเคผมขึ้นมาแล้ว ทำไมกระตุกได้ขนาดนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ร้อนมากทุกคนผมไม่ไหวแล้ว ทำไมอากาศมันร้อนได้ขนาดนี้วะ รีบไปดีกว่าแม่งไม่ไหวแล้ว
Chip terminal is almost ready.
ผมขอดูคลังหน่อย ว่ามันคืออะไร นี่ไง มันคือตู้นะผมนะ โอเค ลงเลย
The safe zone is collapsing.
อ่า มันต้องใช้ใบอะไรสักอย่างไม่รู้ทุกคน แต่ผมเปิดไม่ได้อะมันต้องใช้ใบ เราจะหาจากไหนอะ อ๋อ เปลี่ยนปืนสักหน่อยไหม ปืนนี่ผมเล่นไม่ได้เลยอะ ผมเพิ่งรู้ว่าผมใช้ปืนลูดอยู่ตั้งนาน ปืนเมื่อกี้เป็นปืนลูดนะทุกคน ที่มันใช้กระสุนเม็ดขาวอะ
Airdrop incoming.
แถวนี้มีตัวมาเช็คเลย
Friendly canine unit incoming.
มีตัวพอดีแล้ววะ ทำไมมันสับสโคปช้าจังวะ หรือว่ามันโดนเนิร์ฟวะ
Airdrop has been delivered.
ในอะ ร่วงหนึ่ง เจอละ ร่วง มานี่นะมึง แอนิเมชันสุดตึงที่ทำให้กูกระตุกกระตุกชิบหายแล้วทุกคน เน็ตกาก โอ้โห นี่กูมา โชว์ ตึงหรือว่าอะไรเนี่ยอ่ะ
Half of the teams are eliminated.
ถือซะว่าผมกลับมาเล่นกันแล้วกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็อาจจะเจอบอทแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็ น่าจะเจอคนนั่นแหละนะ โอ้ แล้วกูแบบแหลกๆอย่างนี้ เนี่ยสไนเหมือนมันแบบ เนี่ยดูดิ มันซูมค่อนข้างที่จะช้านะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มเร็วแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
Friendly canine unit incoming.
นี่ไง
Airdrop incoming.
แม่งเจอแต่บอทไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่น Free Fire นานแม่ง กระตุกชิบหายเลย
Airdrop has been delivered.
ลองคิดสภาพนะแม่งเล่นตอนไลฟ์สดนะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ กระตุกหนักกว่านี้อีก โอ้ยร้อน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 อากาศประเทศไทยโคตรร้อนเลย เจอคนละ
Friendly canine unit incoming.
โอเค
Changing mag. Cover me.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Reloading. Cover me.
อ่า
Friendly canine unit incoming. Airdrop has been delivered.
โอ้โห เกือบโดน โอ้โห แม่งเล่นยากรู้ไหม
Changing mag.
Down to the last five teams. Friendly canine unit incoming. Changing mag! Cover me! Only two teams left, getting close to victory.
มันอยู่ไหนวะ
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. Friendly canine unit incoming.
มันอยู่ไหนวะ
Be careful, a poltergeist is active. Friendly canine unit incoming.
มันอยู่ไหนวะ
Chip terminal is almost ready. Friendly canine unit incoming.
อืม พอจะตายก็ตายโง่ๆเลยเนาะ โอเค ก็ จบเพียงคลิปเท่านี้ก็แล้วกันนะผม ใครที่ชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญ กดปุ่มกระดิ่งข้างบนและจอเป็นสีดำนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอน เอาละงั้นผมขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายครับ โชว์แค่นี้พอแล้วไอ้เหี้ยร้อนเหนื่อย